อธิบดีกรมการศาสนาได้ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์การเผชิญหน้ากันระหว่างพระสงฆ์กับทหารที่บริเวณหน้าพุทธมณฑลเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ค่ะ
ขณะที่รัฐบาลก็ย้ำจุดยืนเดิมนะครับว่าหากยังมีความเห็นต่างหรือเกิดความขัดแย้งนายกรัฐมนตรีก็จะยังไม่นำรายชื่อสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่ขึ้นทูลเกล้าครับ กรณีการชุมนุมของภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธที่พุทธมณฑลเมื่อวานนี้โดยเกิดเหตุเผชิญหน้าระหว่างพระสงฆ์กับทหาร พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงการทำหน้าที่ของทหารว่ามีเจตนาที่จะดูแลความปลอดภัยและป้องกันเหตุ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้สั่งการหรือกำชับเรื่องใดเป็นพิเศษ สำหรับข้อเรียกร้อง 4 ข้อในจำนวน 5 ข้อของเครือข่ายองค์กรชาวพุทธพลเอกประวิตรรับจะนำไปพิจารณาแต่ย้ำว่าการนำรายชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเป็นสมเด็จพระสังฆราชนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของนายกรัฐมนตรี แต่เชื่อว่าหากยังคงมีความเห็นต่างหรือความขัดแย้งก็ไม่สามารถนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมได้
ถ้ายังขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้ก็ผมว่าใครก็ไม่กล้า ขึ้นนำความกราบบังคมทูลนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดว่า ต้องสงบนะครับทุกอย่างอ่ะถ้าสงบแล้วก็ ทุกอย่างก็จะเดินไปตามกติกา นะครับถ้ามัวแต่มาทะเลาะกันอะไรทุกวันนี้มันก็เป็นไปตามกติกา
ขณะที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวย้ำให้ทุกฝ่ายยึดตามกฎหมายพร้อมกับตั้งคำถามให้สื่อมวลชนพิจารณาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าฝ่ายใดเคารพหรือไม่เคารพกฎหมาย ส่วนนายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมศาสนาปฏิเสธแสดงความคิดเห็นต่อภาพเหตุการณ์เผชิญหน้าระหว่างพระสงฆ์กับทหารนะครับซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป ขณะที่ลูกศิษย์ของพระพุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่าช่วงบ่ายวันนี้พระพุทธอิสระจะเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลโดยยังไม่ยืนยันว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคณะสงฆ์ที่มาชุมนุมภายในพุทธมณฑลหรือไม่ ด้านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายคณะสงฆ์และองค์กรภาคีพุทธบริษัท 4 เมื่อวานนี้มีการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาหรือขัดคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เรื่องห้ามชุมนุมทางการเมืองหรือไม่ หลังปรากฏภาพผ่านสื่อมวลชนในลักษณะมีความพยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่และทำลายทรัพย์สินของหน่วยงานด้านความมั่นคง ซึ่งหากพบว่ามีความผิดก็อาจจะดำเนินคดีย้อนหลัง แต่ว่าเบื้องต้นได้พูดคุยกับพระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นแกนนำการชุมนุมครั้งนี้โดยยินยอมยุติการชุมนุมไปแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าส่วนตัวไม่กังวลต่อการเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ ว่าอาจจะมีการเมืองระดับประเทศอยู่เบื้องหลังแต่หากพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดี ซึ่งหากคณะสงฆ์กลุ่มนี้จะออกมาเคลื่อนไหวอีกก็จะต้องมีมาตรการดูแลความปลอดภัย ขณะเดียวกันก็ต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้กลุ่มบุคคลหรือกลุ่มคณะสงฆ์อื่นที่มีความเห็นต่างที่อาจออกมาเคลื่อนไหวและเผชิญหน้ากันครับ